คลิปนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับปลวกสวนแล้วก็ปลวกบ้านครับ เจ้าปลวกทั้งสองชนิดนี้ฟังดูเหมือนจะเป็นปลวกชนิดเดียวกัน แต่แท้จริงแล้วครับมีความแตกต่างกันครับ และมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เราจะมีวิธีการกำจัดปลวกทั้งสองชนิดนี้ต่างกันอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ หลายคนอาจจะคิดว่าปลวกที่เราพบว่ากำลังกัดกินไม้ภายในบ้านของเรานั้น หรือว่ากินไม้นอกบ้านของเรานั้นเป็นปลวกชนิดเดียวกัน แต่แท้จริงแล้วครับปลวกมีหลากหลายชนิด หลากหลายสายพันธุ์ รวมถึงมีแหล่งอาหารที่ชื่นชอบต่างกันไปด้วยครับ คลิปนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับปลวกสวนแล้วก็ปลวกบ้านครับ หรือบางคนอาจจะเรียกปลวกบ้านว่าเป็นปลวกใต้ดินครับ เจ้าปลวกทั้งสองชนิดนี้ฟังดูเหมือนจะเป็นปลวกชนิดเดียวกัน แต่แท้จริงแล้วครับมีความแตกต่างกันครับ และมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เราจะมีวิธีการกำจัดปลวกทั้งสองชนิดนี้ต่างกันอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ สำหรับลักษณะภายนอกปลวกสวนจะมีลำตัวสีดำๆด่างๆไม่ขาวใสครับ เช่นปลวกสายพันธุ์เมโคเทอร์เมส ไมโครซิโลเทอร์เมส นาซูเทอร์เมสครับ ส่วนปลวกบ้านจะมีลักษณะลำตัวสีขาวและกว้าง มีหัวสีน้ำตาล มีความยาวลำตัวประมาณ 5-10 มิล เช่นปลวกสายพันธุ์คริปโตเทอร์เมสครับ แหล่งอาหารของปลวกสวนได้แก่เชื้อราดินฮิวมัส เศษใบไม้หรือว่าต้นไม้ที่อยู่รอบๆตัวบ้านของเราครับ ปลวกชนิดนี้บางครั้งก็ชอบกินไม้ผุเศษซากไม้ รวมถึงไม้ชื้นอีกด้วยครับ เราจึงมักพบต้นไม้ที่ยืนต้นตายจากการกัดกินเนื้อไม้ด้านในนั่นเองครับ ส่วนแหล่งอาหารของปลวกบ้านก็คือเซลลูโลสครับ เซลลูโลสเป็นส่วนประกอบหลักที่อยู่ในเนื้อไม้เท่านั้นครับ ในท้องของปลวกสกุลนี้จะมีโปรโตซัวที่ช่วยในการย่อยไม้ครับ โดยพวกมันจะพากันขึ้นมาจากรังดิน ขึ้นมาตามรอยร่องร้าวรอบบ้านครับ เพื่อกัดกินไม้ภายในบ้านเป็นแหล่งอาหาร ดังนั้นครับเราจึงมักพบปลวกชนิดนี้เป็นส่วนใหญ่ในการทำลายไม้ภายในบ้านครับ สำหรับแหล่งอาศัยของปลวกสวนครับ เรามักจะพบปลวกสวนบริเวณบนพื้นดินครับ ตามต้นไม้ตามสวนหย่อมหรือว่าตามกองไม้ที่อยู่รอบๆตัวบ้านครับ ส่วนรังของปลวกสวนนั้นจะสร้างเป็นจอมขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็เป็นขนาดใหญ่ครับ ส่วนปลวกบ้านเราจะไม่มีทางเห็นจอมปลวกอยู่นอกบ้านอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าปลวกชนิดนี้จะสร้างรังอยู่ใต้ดินครับ หลายคนคงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วเราจะต้องระวังปลวกชนิดไหนมากกว่ากัน ปลวกชนิดไหนที่เป็นภัยอันตรายต่อบ้านเรือนของเรามากที่สุด คงจะต้องตอบว่าเป็นปลวกบ้านหรือว่าเป็นปลวกใต้ดินครับ เพราะโดยส่วนมากปลวกที่เราพบว่าเข้ามากัดกินไม้ภายในบ้านของเรานั้น โดยส่วนมากก็เป็นปลวกบ้านครับ แต่ไม่ใช่ว่าปลวกสวนนั้นจะไม่เป็นภัยต่อบ้านเรือนของเรานะครับ เพราะบางครั้งเราก็พบปลวกสวนเข้ามากัดกินไม้ในบ้านของเราด้วยเช่นกัน หากแหล่งอาหารภายนอกไม่มี หรือว่ามีการฉีดพ่นสารเคมีบริเวณภายนอก ปลวกก็จะหนีจากสารเคมีบริเวณภายนอกเข้ามากัดกินไม้ภายในบ้านของเราได้ด้วยเช่นกันครับ สำหรับวิธีที่ใช้ในการกำจัดปลวกทั้ง2ชนิดนี้ มีอยู่ด้วยกันหลายวิธีครับ แต่วันนี้ผมขอแนะนำวิธีที่เหมาะสมครับ ในการกำจัดปลวกทั้ง2ชนิดนี้ครับ วิธีกำจัดปลวกสวนเมื่อเราพบรังปลวกหรือว่าจอมปลวก วิธีการกำจัดปลวกสวนสามารถทำได้โดยการเจาะรูบนจอมปลวกครับ และใช้น้ำยาเคมีอัดราดลงไปในรูนั้นปลวกก็จะตายอย่างง่ายดายครับ หรือหากพบปลวกสวนบริเวณกองไม้ หรือว่าต้นไม้ก็ใช้น้ำยาเคมีครับฉีดพ่นเพื่อหยุดการทำลายของปลวกเหล่านี้ และจะไม่ทำให้ปลวกไม่สามารถครับรุกลามขึ้นมาบนบ้านของเราได้ครับ สำหรับปลวกสวนผมไม่แนะนำให้ใช้เหยื่อล่อในการกำจัดปลวกสวนครับ เนื่องจากว่าปลวกสวนไม่ชอบกินเหยื่อล่อ และเหตุผลที่สำคัญก็คือปลวกสวนนั้นแต่ละชนิดนั้นมีระยะการลอกคราบที่ไม่แน่นอน ดังนั้นจึงไม่เหมาะกับการใช้เหยื่อล่อที่มีสารยับยั้งการลอกคราบครับ ปัญหาของปลวกชนิดนี้ก็คือเราจะไม่มีทางรู้เลยว่ารังของปลวกบ้านนี้อยู่บริเวณส่วนใดครับ เนื่องจากว่ามันจะทำรังอยู่ใต้ดินของตัวบ้านครับ วิธีที่ดีที่สุดคือการใช้เหยื่อล่อกำจัดปลวกครับ โดยการติดตั้งกล่องสถานีเหยื่อในตำแหน่งที่พบตัวปลวกครับ ปลวกก็จะเข้ามากินเหยื่อและนำเหยื่อไปส่งต่อให้กับประชากรปลวกตัวอื่นที่อยู่ภายในรังครับ สุดท้ายเราก็จะสามารถกำจัดปลวกได้ทั้งรังครับ ไม่ว่าจะเป็นปลวกแบบไหนปลวกชนิดไหนก็อย่าให้มีไว้ในบ้านของเราเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับ เพราะนอกจากจะเข้ามาสร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนของเราแล้วยังจะสร้างความน่ารำคาญอีกด้วยครับ อีกหนึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างถูกต้องคือเรียกผู้เชี่ยวชาญเข้ามาจัดการปัญหาปลวกอย่างถูกต้องตามขั้นตอนครับ ขอบคุณที่ติดตาม Home Chemical Channel ครับ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่ม Subscribe กันด้วยนะครับ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย และถ้าหากคุณต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับการกำจัดปลวก สามารถติดต่อกับเราได้หลายช่องทางครับ หรือเพียงกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ